ยกขึ้นหน่อย ชูหน่อยดิ ถุงสุดท้ายแล้ว
ถุงสุดท้ายนะครับถุงสุดท้าย เรากำลังจะปล่อยปลาเสร็จในเรียบร้อยในวันนี้นะครับปลาหนึ่งหมื่นตัวนะครับผม สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาลงปลากันนะครับเมื่อกี้ ลุงกับป้าเพิ่งมาส่งปลานะครับผม เดี๋ยวจะ พาไปดูปลากันนะครับ
หนึ่งหมื่น
ปลาก็มีจำนวนหนึ่งหมื่นกว่าตัวนะครับที่จะลงวันนี้นะครับผม ไม่ต้องรอช้ากันแล้วครับไปไปดูปลากันเลยครับผม มาเลยครับต้องกล้องตามมาเลยครับกล้องตามผมมาเลยครับมาดูพันปลากันครับ ทั้งหมดก็จะมีอยู่ ยี่สิบแปดถุงนะครับ ยี่ยี่สิบแปดถุงยี่สิบเก้าถุงนะครับเป็นถุงยี่สิบถุงที่ยี่สิบเก้าเป็นถุงแถมนะครับ
โอ้ยจะแบบ
ในถุงนี้ก็
ไม่ต้องไปบอกว่ามีถุงแถม
ในถุงนี้ก็จะมีอยู่สามร้อยห้าสิบตัวนะครับ แล้ว เราก็จะมาปล่อยกันปลาลงกระชังกันนะครับกระชังนี้ก็เตรียมไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราปล่อยกระชังนี้เสร็จแล้วเราก็จะย้ายไปปล่อยกระชังนู้นอีกครึ่งหนึ่งนะครับ เราก็จะมาขน ปลาย้ายไป ทางกระชังทางนู้นนะครับ เพื่อที่จะปล่อย ลงกระชังนะครับผม มาขนกันเลยครับ ตอนนี้ ก็ย้าย ถุงปลา มาไว้ฝั่งนี้เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะ ลงน้ำแล้วก็ ไข ถุงออกมา แล้วก็จะปล่อยปลาลงเหมือนเดิมนะครับ
กระชังที่สองบอก
ใช่ ปล่อยลงกระชังที่สองนะครับ
ไป ก็จะเป็นการปล่อย กระชัง
เหลือสี่ถุงสุดท้ายนะครับ
สุดท้ายแล้ว
เริ่มจะเหนื่อยแล้ว
น้ำมันลึกมาก ยืนก็เริ่มหมดแรงแล้ว อ่ายกขึ้นหน่อยถุงสุดท้ายแล้วสามร้อยหกสิบห้าตัว สามหกห้าหวยงวดต่อไป สามร้อยหกสิบห้าคูณ ยี่สิบแปดถุง ยกขึ้นหน่อยชูหน่อยดิถุงสุดท้ายแล้ว
ถุงสุดท้ายนะครับถุงสุดท้าย เรากำลังจะปล่อยปลาเสร็จในเรียบร้อยในวันนี้นะครับปลาหนึ่งหมื่นตัวนะครับผม เมื่อเราปล่อยเสร็จแล้วเราก็จะไปหาผักหาอะไรมาให้
ถุง
เขาได้ เป็นร่มเงานะครับเป็นร่มเงาในการที่จะอยู่อาศัยนะครับ ส่วนการไปหาผักนี่คงจะไม่ต้อง ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับเดี๋ยวจะ
ร้อนร้อน
ไปหาให้ทีหลังนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ทำภารกิจของเราเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ปลาก็อยู่ได้ อย่างสบายมากเลยนะครับ อีก อี พี หน้านะครับอีกสักหนึ่งเดือนนะครับเราก็จะมาดู การจะเริ่มเติบโตของปลากันนะครับว่าเขาจะโตขนาดไหนนะครับ จะ เป็นไซส์อะไรยังไงเท่าไหร่จะมีการตายเกิดขึ้นไหมหรือว่าจะรอดทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนที่จะจากกันไปก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อที่จะ ได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ วันนี้นะครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ